แซ่บ เนื้อปูหวานหวานขาหน่อยมัน โอ้ยสดน้ำมันหอยมีแห้งอยู่แล้วพี่น้อง เนื้อปูมา เอาขึ้นไว้ก่อนเด้อมันฮ้อน ได้สิซีดใส่ตาเนาะ กินปูตัวใหญ่จั่งสิกินยากเด้พี่น้องต้องใช้เวลาในการกินใช้เวลาในการแกะ ตะกี้นี่ถืกพ่อใหญ่โจมพี่น้อง อีนางเว้านอร์เวย์ใส่อันตัวออกเสียงตัวอักษรบ่ถูกถามว่ามีผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกเนี่ย มีปัญหากับภาษาบ่มีเด้มีอีนางเชื่อว่าทุกคนมีคือกันน่ะอีนางใส่รอเรือกับลอลิงบ่ถูกเมืองไทยเฮาน่ะรอเรือลอลิงก็ใส่คือกัน ส่วนมากเมืองไทยเฮาจะบ่ค่อยได้ใส่รอเรือรอเรือน่ะพี่น้อง แต่ภาษาประเทศนอร์เวย์นี่รอเรือรอเรือก็คือรอเรือนะจ๊ะ จะมาพูดลอลิงบ่ได้เด้มันจะแปลเป็นความหมายอีกอย่างหนึ่งเลย แล้วอีนางเว้าแล้วเว้าคำศัพท์รอเรือบ่ได้ใส่รอเรือพ่อใหญ่โจมเอา พ่อใหญ่บอกหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าบ่จำ <laughs> ลืมเนาะ ความเคยชิน เฮาเว้า เฮาก็เว้าแบบง่ายๆ เลยนะ รอเรือก็ใส่ลอลิงเลยนะ พี่น้อง เรียกบ่ แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้เลย ภาษามัน คำศัพท์มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนไปอีกคำศัพท์หนึ่งเลยนะ บรรยากาศจักโมงแล้วว่าบรรยากาศเป็นตาไปย่างแท้พี่น้อง บ่มีฝน บ่มี โอ้ จะว่าบ่มีฝน บ่มีฝนดอก มันเป็นเหมือนละออง ละอองน้ำค้างอะพี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ แฉะๆ แต่ว่าเป็นตาไปย่างอยู่ อีนางคือบ่มีอีหยังมาแทะวะ ส้อมก็ได้ กินปูกินยากๆ เด้ บ่จำเป็นอย่ากินเด้อ คันแกะบ่เป็น คืออีนาง ดูดเป็นหอยจูบเลย มีปัญหาหลายรอบแล้วกับภาษาอีนางกับพ่อใหญ่ อีนางก็บอก โอ๊ย ฉันขอโทษ ฉันโง่ ว่าซั่น เว้าประชดจังซี้ล่ะ จะเฮ็ดจั่งใดเนาะ บางทีมันก็ลืมเว้ย บ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่เฮาเว้ย บ่แม่นภาษาที่เฮาเรียนมาแต่น้อย บางทีมันก็ลืมนะ โอ้ ฉันขอโทษ ฉันลืม ฉันโง่ บอกกันเลยอะ แต่พ่อใหญ่ใจเย็นเติบ แต่ถึงเราจะใจเย็นใจดี คันเราบ่ฮ้ายเลย อีนางก็สิบ่จำหั้นนะ แต่สิฮ้ายส่ำใด อีนางก็บ่จำคือเก่านั่นล่ะ ทุกมื้อนี้นี่บอกตรงๆ อีนางบ่ได้คิดที่จะอยู่นอร์เวย์ไปตลอด เบิ่งแล้วตั้งแต่อยู่มา 2 ปีเนี่ย เบิ่งแล้วมันยาก คันว่าบ่มีผัว บ่มีพ่อใหญ่เนี่ยยากเลย อันใดก็แพงเบิดซุอย่าง อันใดก็ต้องใช้แต่เงิน ติดต่ออิหยังก็ติดต่อทางอินเทอร์เน็ต แล้วบ่แม่นภาษาเฮา คันเฮาสิใช้ร้าน เฮาก็ต้องจ่ายเงิน 3,000 โครนขึ้นไปจั่งซี้นะพี่น้อง ยาก แล้วเฮ็ดอยู่นี่ พอเฮาเฮ็ดงานได้เงินเสียภาษีแล้ว เฮาสิบ่เข้าไปเบิ่งภาษี สิบ่ไปเข้าไปปรับเปลี่ยนไปหยังเลย บ่แม่นนะ เฮาต้องเข้าไปเบิ่งทุกปีเด้ ภาษีมันปรับเปลี่ยนทุกปี บางทีเฮาจ่ายภาษีหน่อย หน่อยกว่ารายได้ เฮาก็ต้องจ่ายเพิ่ม เฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่งแล้วก็จ่ายเพิ่ม บางทีเฮาจ่ายภาษีหลาย หลายกว่ารายได้ เฮาก็ได้เงินคืนจั่งซี้นะ เฮาต้องเข้าไปเบิ่ง การที่เฮาจะมีบ้าน เฮาต้อง บ้านหลังใหญ่ก็เสียภาษี หลังน้อยบ่ได้เสีย แต่ก็เสียค่าประกัน ประกันตัวบ้าน แล้วก็ประกันของในบ้านอีก ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าทีวี ค่าช่องต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟ โอ้ย ตะกี้นี่อีนางคิดไว้ว่า ตะกี้นี่อีนางคิดว่าอยากจะมาเป็นคนนอร์เวย์ เพราะว่าหยัง สวัสดิการเขาดี เฮ็ดงานก็ได้เงินหลาย ได้จ่ายภาษี สวัสดิการเขาดี เลี้ยงดูเฮาตอนแก่เฒ่า มีบ้านพักคนชรงคนชราดูแลเฮาอย่างดี แต่พอบัดทีนี้บ่อยากอยู่แล้ว <laughs> อีนางอยากอยู่แบบว่า นอร์เวย์ 6 เดือน เมืองไทย 6 เดือนพี่น้อง นอร์เวย์ขึ้นมาเฮ็ดงานช่วงหน้าร้อน หน้าหนาวกลับไปอยู่เมืองไทย กลับไปอยู่บ้านเฮา สบายใจกว่าพี่น้อง บ่ต้องมามีปัญหากับเรื่องภาษาพร้อม อีหลีเด้อ ดังที่นางบอก เคยเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้ว อยู่นอร์เวย์ คันว่าเฮาบ่มีงานบ่มีเงินนี่ อยู่บ่ได้ดอก เฮาต้องมีงานนะ เฮาต้องมีเงิน เฮาต้องมีรายได้ ทุกคนต้องเสียภาษี มาอยู่เมืองนอกนี่นางเฮ็ดงานเมื่อยกว่าอยู่เมืองไทยอีกเด้อ ลกตะกด
Du må kjøre litt mer.
ฮะ บ่ย่างมาเปิดเครื่องดูดอากาศอีกอะ แล้วว่าเหม็นว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เสียงดังจักหน่อยหนึ่งเด้อ ทำใจบ้านหลังน้อย อีนางกินปูอะตัวใหญ่จั่งซี้ต้องระวังค่ะ เพราะว่ามันเคยทิ่มมืออีนางมาแล้ว ทิ่มมือ ทิ่มแข้ว ทิ่มเหงือก เพราะว่าอันตก มันแข็งนะ จนกว่าจะซอเข้าไปหาเนื้อมันได้ แต่ว่าแซ่บ มันพี่น้อง เนื้อมันแซ่บเด้อ แต่ว่า กินเป็นแต่แกะบ่เป็นพี่น้อง กินเป็นอย่างเดียว อันดูฮะ
Kokte du kaffe på den her?
Ja. นั่งฟ้าวเมี้ยนก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่เหม็น กินปูมันเหม็นแฮงเด้ เหม็นอ้อมบ้านเลย ต้มยำ เหลือโตน เหลือโตนผัว กินนี่จักคำก่อน สิไปแล้ว มันหอมเฮาแล้วแต่มันเหม็นเขา อยู่นำกันก็ต้องเห็นอกเห็นใจอะเนาะ สิมาเอาแต่ใจเฮาก็บ่ได้เด้ มาอยู่กับเขาน่ะ แซ่บ แซ่บเฮา แต่ว่าลำบากเขาก็บ่ได้คือกัน มันต้องอะลุ่มอล่วยกันพี่น้อง เห็ดนางฟ้าไหม เห็ดนางฟ้าได้มาฟรีเด้อ เจ้าของร้านให้มา อีนางตอนแรกอีนางสิซื้อนั่นแหละ ถือไปถามเขาว่า มันบ่ดีแล้ว ลดราคาให้ได้บ่ ว่าซั่น <laughs> เขาก็เลยเอาไปโลดว่าซั่น วางแผนพี่น้อง วางแผน อยากกินอะไรก็หยิบไป มันบ่ดีแล้ว ลดเหลือจักบาทพุ่นเด้อ เว้าเล่นเด้อ มันก็เหม็นอีหลีนั่นแหละ กลิ่นมันแฮงอีหลีนั่นแหละ บ่ได้ว่าพ่อใหญ่ดอก ต้มยำกลิ่นมันแฮงอีหลี ปิดฝา เอาไปกินตอนแลงมาซดน้ำพี่น้อง ปิดฝาไป บ่ไปกินดอก คลิปนี้ไปค่ะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นางลงคลิปช้าจักหน่อย เมื่อวานเปื่อย เอ้ย เมื่อวานเมื่อย มื้อนี้เปื่อยจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย